ตัวพ่อตัวแม่ตัวคักตัวแน่ตัวให้เขาแย่จนของใครอึ้งลืงตัวให้อายคอยบัดลอยไปมีแหงพ่อปันฟ้าพาแหลกยามหูข้าวสาวเขียว สาวทุ่งบ้านนาจากลาเข้ากรุงสลัดผ้าถุงไปนุ่งยินลีวายฉีดน้ำหอมกลบลบกลิ่นคนตามควายบัดพอแสงไฟบ่สนใจแสงเทียน
แม่ไปเรียนเวียนหาแต่ผู้บ่าวเนื้อบ่ทันแตกสาวเฝ้าอยากแต่ได้ผัวให้แม่ขายเขาได้เงินเอาไปครัวให้อายคอยทาเป็นไก่หน้าตามัวเจ้าบอกเลงกลัวขี้กากินหัวสันตี
แม่สีเรือนของอายเจ้าเปลี่ยนไปย้อนไปหลากสี ไปลงตึกสูงเมืองไกลลืมก่อนขี้ไทยแล้วคนผู้ดี
อายบอกคือเจ้าสิเป็นไปได้แต่ก่อนนิสัยบ่เห็นเป็นแบบนี้แต่มีคนที่เขาเจอมาเขาเว้าเขาซาว่าเจ้าเขียวอีหลี
ตัวพ่อตัวแม่ตัวคักตัวแน่ตัวให้เขาแย่จนของใครอึ้งลือตัวให้อายคอยบัดลอยไปมีแหงพ่อปันฟ้าพาแหลงยามหูข้าวสาวเขีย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 วแต่นอ
เขียวเขียวเขียวกระดออายบ่อยากพอคนคอเอียวเขียว คนบ่เคยเขียวบัดนี้มาเขียวน้ำตาเพรียวเพรียวพ่อแม่น้องรินไหล ไปเล่นไปหัวไปมัวอยู่ใส คืนมาไวไวมาเขียวอยู่บ้านเฮา ต่อ บัดนี้ขอคนบ่เลาะเลี้ยวขอเขียวบัดเฮาใส สาวสมัยสุมือบอกคือกี้เกาหลัง มูลมังแม่แบ่งให้นางบ่แพงแม่แต่น้อยทงหน้าทงน้อยน้อย ทานเขาซ้ำข้า บ่มีข้าบ่มีโฮโอโฮโอโอ โอยละนา สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แล้ว POP ISSUE วันนี้นะฮะเราก็เริ่มแบบเซิร์งๆกันเลยทีเดียวนะฮะกับวงนี้เสี่ยวหน้าใหม่
ครับผม
ครับผม
ครับ
มากันเป็นคู่มากันเป็นดูโอนะฮะ
นะฮะเชิญเก้าอี้นิดนึงดีกว่านะครับเราจะได้นั่งพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้แนะนำตัวกันนิดนึงก่อนดีกว่าว่าใครเป็นใครบ้างนะฮะ
ครับผม ได้ ครับ
สวัสดีครับผมเจมส์เสี่ยวหน้าใหม่ครับผม
ครับ
เจมส์นะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับแบงค์เสี่ยวหน้าใหม่ครับ
เจมส์แบงค์นะฮะ
อ่ะเก็บไมค์ครับเนาะ
อ่า
เดี๋ยวผมเก็บไมค์ให้นะครับได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เจมส์กับแบงค์นะฮะ
นะฮะ ครับผม
ครับ
เสี่ยวหน้าใหม่
ครับ
แค่ชื่อน่าสนใจมากๆเสี่ยวยังไง
นะ เสี่ยวหน้าใหม่ ไม่รู้เสี่ยวยังไงนั่งก่อนไหม
ได้ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เสี่ยวยังไง
เสี่ยวคือทำไมต้องเป็นเสี่ยวหน้าใหม่อย่างไรครับ
ทำไมครับผม
อ่า
คือเสี่ยวหน้าใหม่นี่เป็นเริ่มมาจากโครงการนะครับ
อือฮึ
จากสเต็ปอารีนาครับคือ
ครับผม
ทางบริษัทได้จัดโครงการขึ้นมา
อืม
คือชื่อว่าโครงการเสี่ยวหน้าใหม่ครับ
ครับ
แล้วก็เสี่ยวหน้าใหม่นี่มาจาก ภาษาอีสานจะแปลว่าเพื่อนครับ
อ๋อ
อ๋อเสี่ยวแปลว่าเพื่อน
ใช่ครับ
ก็คือเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่อ่ะ
หน้าใหม่หน้า
ใช่เพื่อนคนใหม่
ใหม่แปลว่า
ฮะ
หน้าใหม่แปลว่า
หน้าใหม่ก็คือเพื่อนใหม่
<laughs> ใช่ครับ
หน้าใหม่แปลว่าทำบ่อยไงฮะมาซิงเกิลหนึ่งหน้าอย่างนี้เดี๋ยวซิงเกิลต่อไปเจมส์กับแบงค์เปลี่ยนหน้า
อ๋ออีกหน้าหนึ่ง อ๋อ
จมูกใหม่คางใหม่ตาสามชั้น
ครับ
เอาบรรทัดฐานตัวเองมาคุยอ่ะ
เอาแล้วไงเข้าเรื่องนี้ไม่มีนะฮะอันนี้ของจริง
ทั้งสองคนก็ผ่านการเขาเรียกว่าผ่านการคัดเลือกมาถูกไหมฮะ
ออดิชั่นโดยการ
ครับ
จากโครงการนี้
ส่งคลิปวิดีโอ
ใช่ครับ
ของตัวเอง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราส่งกันเป็นทั้งคู่เลยไหมหรือว่าแยกกันส่ง
เป็นไง
แยกกันส่งครับผม
แยกกันส่งครับแยกกันส่ง
ต่างคนต่างมา
ใช่ครับต่างคนต่างมาคือเริ่มแรกนี้ได้เจอจากเว็บแล้วก็
อ่าฮะ
ทางวิทยุเนาะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับเสี่ยวหน้าใหม่
อ๋อคือไปรู้ข่าวมาปุ๊บ
ใช่ครับ
ว่ามีโปรเจกต์เสี่ยวหน้าใหม่เราก็ส่งคลิปของเราเลย
ใช่ ส่งคลิปเข้าไปครับ
อ๋อตอนนั้นส่งด้วยคลิปเพลงอะไรครับ
ตอนนั้นส่งด้วยเพลงฝนรินในเมืองหลวงครับ
ฝนรินในเมืองหลวงเป็นไงฮะฝนรินในเมืองหลวงเพลงของใครครับ
ก็เป็นแนวอีสานครับ
อ๋อเป็นแนวอีสานใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไหมฮะแล้วของแบงค์
ของแบงค์จะเป็นเพลงหมอลำครับเป็นหมอลำ
อ๋อที่เราส่งมาคัดเลือกงี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นหมอลำ
หมอลำเลย
หมอลำเลยทีเดียว
ใช่ครับ
โครงการเสี่ยวหน้าใหม่
เชียวครับ
ครับผม
เมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วก็ได้มาเป็นคู่กันนะฮะเจมส์กับแบงค์ก็ออกคู่แบบนี้
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เป็นแนวเพลงแบบไหนอย่างไรเรียกว่าเราเรียกว่าหมอลำเต็มปากเลยไหมหรือว่าไงดี
เมื่อสักครู่นี้เพลงอะไรอ่ะ
เพลงเคียวครับผม
เพลง เคียวครับ
เคียว
ใช่ครับ
อ่า
เคียวที่ไว้เกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
เพลงเคียว
อ๋
คือ
ไม่ใช่แล้วไง
ภาษา คือถ้าแปลเป็นไทยมันจะดูไม่ค่อยฟังไม่ค่อย
ฟังไม่ค่อยสะดวกหูเท่าไหร่
ไม่ค่อย
ไม่
แต่ว่า
ใช่ครับ
น่ารักเท่าไหร่
ค่อยสะดวกหู
ถ้าคนอีสานเขาจะรู้คำว่าเคียวแปลว่าอะไรนะครับ
อ๋
ใช่ครับ
แต่เราเนี่ยให้คำจำกัดความของคำว่าเคียวเนี่ย
อ เออ
หมายถึงผู้หญิงที่เป็นคนที่รักสนุกร่าเริง
อ่า
มีอารมณ์ร่าเริงนิด
แจ่มใส
อ๋
นึง
อะไรประมาณนี้ครับ
พอจะรู้แล้ว
อ เออเออเออ
เริ่มจะเดาได้แล้วทำไมอยาก
นะครับ
แต่ภาษาอีสานนี่ก็จะหมายความอีกแบบนึง
คือคนอีสานจะเข้าใจดีว่าคำว่าเคี่ยวคืออีหยังหมายความว่าอะไร
อืม เคี่ยว อ๋อต้องเอามาเคี่ยว
ครับผม
ครับ
เออเคี่ยวเนาะอย่างนี้นะฮะก็เป็นเพลงสนุกสนาน
<laughs> ครับผม
ใช่
ใช่ไหมฮะเนื้อหาในเพลงเป็นไงครับ
ครับ
จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงครับผมใช่แนวสนุก
ร่าเริงสนุกแล้วมีไปผู้ชายไปจีบไหมหรือว่าอย่างไรฮะ
มาประมาณว่าเป็นเด็กสาวบ้านนอกครับเข้า
อ่
ใช่
มาอยู่ในเมืองกรุงมาหลงแสงสีความศรีวิไลในเมืองกรุง
า ครับ
นะครับก็เลยเพลิดเพลิน ครับ
อ๋อเพลินเพลิน
สนุกสนุกกับแสง
ถลำเรียกว่า
เพลิดเพลินกับแสง
สีครับ
เออ
ถลำลึกไปกับความ
สี
เคี่ยวเคี่ยว
กรุงเทพ
ครับ
นะฮะก็เลยเที่ยวเลย
นะฮะ เป็นจังหวะแบบไหนอย่างไรถ้าเกิดเราฟังดูเผินๆดูเหมือนเป็นแนวหมอลำไหม
อ่า
ใช่ครับเป็นลูกทุ่งร่วมสมัยนะครับ
ครับ
ลูกทุ่งร่วมสมัยฮะ
ครับ เป็นลูกทุ่งหมอลำร่วมสมัย
ใช่ครับ
อ๋อเรียกว่ามีหลายกลิ่น
ครับ
ใช่ครับ
ผสมกันอยู่อย่างนี้
พอหมอลำมาอยู่กับลูกทุ่งแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
มันฟังง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่ไม่เคยฟังแบบของผมอ่ะ
เออเนาะเนาะ
มันฟังง่ายขึ้นนะเพราะถ้าเป็นหมอลำจ๋าเลยเนี่ยมันก็อาจจะยากสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แหมไม่เคยฟัง เต้นทุกคืนไม่ได้ฟังได้ไง
ใช่บาร์ลูกนกเนี่ยคาเฟ่ไปบ่อย
นะฮะมีอันนี้คือเพลงคู่
ครับ
ครับผม
ทั้งสองคนมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนไหมฮะ
ครับมีตัวผมเองมี
มีครับ
หนึ่งซิงเกิลครับคือ
หนึ่งซิงเกิลอ่าฮะ
ซอยอ้ายให้ลืมเขาครับเป็นแนวเพลงออกจะแบบว่าอยากลืมผู้หญิงคนนึงครับ
เพลงเศร้าอะดิ
ใช่เป็นเพลงเศร้าครับ
ท่อนสร้อยสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ท่อนฮุกฮะ
ได้ครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ครับ
ซอยให้อายลืมเขา ให้ความเหงาเบาบางกว่านี้ หากน้องมีวิธีสิซอยบ่น้อย ก็หลาย ความหวังของการหลุดพ้น น้องคือคำตอบสุดท้าย ถึงสิยากปานใดอย่าฝ้าวถอดใจเด้อสาว
ผมเคยฟังพี่
ครับ
ผมเคยฟัง
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ ขึ้น 95 ผมฟังจริง
คือจริงเหรอเนี่ย เออ
เพลงนี้ฟังแล้วเพิ่งรู้ว่าเป็นเพลงของเจมส์เนี่ย
ตอนนี้ก็
เอ้ย
ยอดยอดยอด
เนี่ยบอกไม่เคยฟัง
เคยฟังเคยฟัง
หมอลำ
แบงค์นะฮะ
ส่วนของแบงค์เองก็ จะเป็นเพลงช้าเหมือนกันครับชื่อเพลงเมียเขา
อือ หมายถึงว่าแบงค์เหรอหรือว่าไงอะไรนะ
ซึ่ง <laughs>
อะไรนะ
ฟังก่อนดิ
เมียเขาครับเมียเขาคือเมียของเขา
พูดถึงเมียของชาวบ้านเขา
อย่าไปตีความเองสิ
ใช่ครับ ซึ่งเมียเขาเนี่ยจะปล่อยหลังจากที่สองเพลงเนี้ยคือเพลงเคียวกับเพลงสอยให้ลืมเขาเนี่ยจะปล่อยก่อน
แสดงว่าตอนนี้ปล่อยยังอ่ะ
อ๋อนี่ปล่อยยัง
ยังครับยัง
เฮ้ย
อ๋อ
ช้าเร็ว
ก็อีกไม่นานเนี่ยครับก็จะปล่อยตามกันไป
แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าแนวเพลงอะช้า
ทำนองอะทำนอง
อ๋อแนวเพลงเป็นเพลงช้า
หรือเร็ว ครับผม
โอ้ช้าอีกแล้ว
ครับ
เมียเขาไง
เมียเขา
ซึ้งเหมือนเป็นภาคต่อครับเหมือนเป็นภาคต่อจากของพี่เจมส์
อ๋อ
แต่ของพี่เจมส์ว่า
จะเป็นต่อเนื่องกันครับ
คนนี้ทิ้งคนนี้ไปอะไรยังไงก็มาหาคนนี้อะไรอย่างนี้ต้องติดตามชมใน
อ๋อ
MV ก็แล้วกัน
เออนะฮะต้องติดตาม
ต้อง
แต่
เมีย
ติดตาม
เพลงนี้ก่อนเพลงนี้ก่อนดีกว่ามันที่ฟังกันไปเขี้ยว
เขา เคียว เคียว
เออเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย
ต้องออกเสียงว่าเคียวเนาะ
เคียวครับ
เอาเคียวเหรอเอาเคียวเลย
เคียวเหรอ
เคียว
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เคียวเคียวนะฮะ
เออมิวสิกวิดีโอเขาถ่ายทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างมิวสิกวิดีโอตัวนี้
บรรยากาศเป็นไงบ้างตอนนั้น
ยากไหมสำหรับสาวๆที่จะมาอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างนี้สำหรับนักแสดงอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ถ่าย MV เพลงนี้นะครับไปเราเดินทางไปถ่ายที่สารคามครับ
อืม มหาสารคาม
ใช่ครับจังหวัด
ครับ
อืม
มหาสารคามไปกัน 2 วัน
ครับผม ครับ
ทำไมต้องเป็นตรงนั้นน่ะ
ก็
เออ
คือมันเป็น อยากให้ได้กลิ่นอายของอีสานครับ
ครับ
เราก็เลยพากันเดินทางไปที่สารคามครับ
อ๋อนะฮะไปกัน2 วัน
ใช่ครับ
ถ่ายกันเรียบร้อยตอนนี้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
รอปล่อย
ครับรอ
<laughs> ใช่ครับ
เออฮะก็คือสามารถ
นี่ไงนะฮะน่าดูน่าดู
ค้นหาเปิดดูได้ใน YouTube เลยไหมฮะ
ตอนนี้ โหลดอย่างไรยังไงฮะ
ตอนนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงโทนเพลงรอสายนะครับที่ดอกจัน
ครับ อืม
ครับผม
492279นะครับ
อืม
แล้วก็ภายประมาณสักต้นเดือน
อืม
ครับผม
กุมภานี้ครับก็จะได้พบกับ MV นะครับ
อืม ครับ น่าจะเปิดดูได้เลยผมว่าใน YouTube อะ
มี
search ไปยังไงยังไงก็ขึ้นนะครับ search ว่าเสี่ยวหน้าใหม่ก็ได้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะฮะน่าจะขึ้น
ใช่แล้วนะครับสักครู่นี้เมื่อกี้เลยนะดอกจันอีกทีนี้ครับ
ดอกจัน492279ครับ
ดอกจัน492279 นะฮะ
ครับ
อ่า
ก็โหลดเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วย
ใช
ครับผม
อย่างนี้นะฮะกับก็เรียกว่าบทเพลงใหม่นะ
่ ครับผม
โดยถ้าเกิดว่าเราวางคอนเซปต์เราพูดคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสนุกสนานหรือว่าจะเป็นแบบแนวซึ้งๆอกหักรักคุดหรือว่ายังไงดี
อืม อืม
แนวเพลงที่เราทำในโปรเจกต์นี้นะครับ
อืม
มันจะมีทั้งสนุก ทั้งซึ้งทั้ง
อืม
ครับ
เศร้า
อืม
ทั้งอกหักคือทุกรสชาติจะรวมกันอยู่ในโปรเจกต์นี้ทั้งหมดครับ
อ
ครับ
แต่เราจะทยอยปล่อยให้ทุกคนได้ชมเงี้ยได้ติดตามกันเงี้ยครับ
ืม เออ เออ เออนะฮะ
อ๋อแล้วผ่านมาแล้วเนี่ยแฟนๆเป็นยังไงบ้างมีคนที่ติดตามว่ายังไงบ้าง
อืม
การตอบรับตอนนี้ก็ดีครับ
feedback อืม ครับผม
เข้ามาเรื่อยๆครับคือตอนนี้ก็มีติดตามทางช่องทาง
ติดตามทางไหนได้บ้าง
เออทางไหนดี
แฟนเพจ Facebook ครับผมก็มีเสี่ยวหน้าใหม่นะครับช่องทางแฟนเพจเสี่ยวหน้าใหม่ครับ
ครับผม อ่า
ภาษาไทยเลยเนาะ
ครับภาษาไทย
ใช่ครับ
นะฮะเข้า Facebook แล้วก็พิมพ์เสี่ยวหน้าใหม่
ครับ
มีอัปเดตคิวงานอะไรอย่างนี้แฟนๆจะตามไปดูได้ใช่ไหมฮะ
ขึ้นมาแน่นอน
ได้ครับ
ครับผม
ได้ใช่ไหมเออ
ตามไปกันได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเพลงนะฮะแล้วก็ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฟังเมื่อสักครู่นี้น้องวีนะฮะเนื้อเสียงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับผม อืม ครับ ก็หน้าใหม่ไงแต่ว่าฝีมือเนี่ยไม่ใหม่ไงพี่เออเพราะว่าเขาน่าจะร้องกันมานานแล้วแหละ
นะฮะอะไร นี่ไงว่าจะถามอยู่พอดีเราเคยผ่านการประกวดหรือว่าเวทีอะไรต่างๆมาก่อนหน้านี้ไหม
อืม มีไหม
มีไหมทั้งสองคน
ก่อนที่จะมาเสี่ยวหน้าใหม่
ผมเอง เคยประกวดรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับเข้ารอบ16คนสุดท้ายครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
เออ
เนื้อเสียงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
การันตีคุณภาพนะครับเห็นอย่างนี้
นะฮะแล้วของแบงค์อะ
ของแบงค์เนี่ยจะเป็นประมาณว่าเป็นงานประกวดแถวบ้านแต่ว่าตัวแบงค์เองเนี่ยจะรับงานจ้างเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับหมอลำซิ่ง
อ๋อ
หมอลำซิ่งนะครับ
มีงานจ้างด้วย
เขาท่า
ทำมานานยังไงพวกงานแบบว่าหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งเดี๋ยวนี้นะ
ก็
งานจ้าง
ทำมาตั้งแต่ ประมาณเข้าม.4 อะครับ
โอ
ม .4 เริ่มร้องเพลงแล้วแต่ก็จะเป็นแบบว่าร้องประมาณว่า2เพลงอะไรเงี้ยคือจะมีเปลี่ยนตามรุ่นพี่เพราะรุ่นพี่ที่เขาพาเราไปอยู่ในวงด้วยอะไรเงี้ยครับ
้ย อ่าฮะ ครับ
ก็เปลี่ยนกัน
ต้องเรียกว่าถือว่าเป็นวัยรุ่นเนาะต้องเรียกว่าวัยรุ่นแล้วก็ยังคง
ครับ คนรุ่นใหม่ ที่ไม่ทิ้งศิลปะวัฒนธรรมเดิมที่คุณพ่อคุณแม่สั่งสอนเราแล้วก็ให้เราได้อยู่กับมันมาตั้งนานนะฮะ
คนรุ่นใหม่น้องวี ใช่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นหมอลำนะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้อยคนที่จะหาดูยากแม้ว่าจะดูได้จริงก็อาจจะมีแต่แบบว่าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ใช่หาดูยากมาก
ใช่ครับ
นะฮะที่มาเล่นให้พวกเราได้ชมกันอันนี้เองก็เป็นรุ่นใหม่ที่ฟังแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะสนุกสนานไปกับการร้องได้ด้วยนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองคนฝากผลงานด้วยดีกว่าแล้วก็เรื่องของการดาวน์โหลดด้วยอีกทีดีกว่าครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันร่วมเป็นเสี่ยวกันดีกว่า
ครับผม
พี่สองคนด้วยนะครับ
ได้ครับ
ร่วมมาเสี่ยวด้วยกัน
ร่วมเป็นเสี่ยวกันกับพวกเรานะครับเสี่ยวหน้าใหม่ทุกๆคนนะครับก็ขอฝาก
เราเป็นเซียวครับผม
พ่อแม่พี่น้องเนาะขอเป็นภาษาอีสานแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
เอาเลยฮะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานของเฮาสองคนนะครับแล้วก็มีเสี่ยวของเฮาอีกหลายๆคนนะครับที่สิมีผลงานมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับอีกต่อไปก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับจากพ่อพี่น้องสุผู้สุคนเนาะซอยติดตามนะครับซอยให้กำลังใจสู้หมู่ผมนำนะครับ
ครับ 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 ครับแม่นครับกาอย่าสิลืมดาวน์โหลดนะครับที่ดอกจัน 492279 นะครับกะซอยเป็นกำลังใจให้พวกเขาทั้งสองคนนะครับ และก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับของเซียวหนาไม้น้ำเด้อครับผม
ครับแล้วก็มีchannel ใน YouTube นำด้วยครับเซียวหน้าใหม่คือกันครับผม
นะฮะช่องทางการติดตามเยอะ
ขอเสี่ยวบ้างนิดนึงได้ไหม
ได้ครับเชิญครับ
เพราะปลูกยังได้ผลผลิตครับเพราะเธอชีวิตผมเลยสวยงาม เสี่ยวไหมพี่ เสี่ยวไหมฮะเสี่ยวไหมฮะ
พอได้พอได้ครับพอได้ครับ
เสี่ยวบ่ได้ครับ
คนละความหมายเลยอะ
คนละเสี่ยวนะฮะ
คนละความหมายเลยชัดเจนมาก
ครับผม
อ่ะวันนี้น่าสนุกสนานกันนะฮะฝากด้วยนะครับสำหรับน้องเจมส์แล้วก็น้องแบงค์เสี่ยวหน้าใหม่ที่จะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขกับเสียงเพลงแนวลูกทุ่งหมอลำยุคใหม่นะฮะวันนี้ขอบคุณเจมส์กับแบงค์ด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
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 อะไรครับน้องวี
ฮะ เสี่ยวหน้าใหม่ครับ
อ๋อเสี่ยวนี่คือพี่น้อง
ใช่ เสี่ยวแปลว่าพี่น้องแปลว่าพี่น้องใช่แล้ววันนี้เราก็มีมาแจกนะครับทั้งหมด4รางวัลใครที่อยากได้เนี่ยเข้าไปติดตามแล้วก็ร่วมเล่นเกมร่วมสนุกกันได้ครับใน
อ๋อ ฮะ ใช่แล้วครับ
facebook.com/apopamarintv ใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องนะฮะขึ้นใหม่สิครับนะฮะ
ขึ้นมาสิ ขึ้นอีกทีนะครับ
อ่านว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามกันได้นะใน
ครับอ่ะ
Facebook นะครับ
ใช่
เรียบร้อยกันไปนะฮะกับเรื่องราวของวงการบันเทิงในวันศุกร์แบบนี้นะฮะน้องวีนะครับแล้วพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะฮะสามารถติดตามรายการ
ใช่ครับ
A-Pop สุดสัปดาห์ได้ช่วงประมาณเที่ยง 45 นะครับนะฮะทำอะไรฮะยังแจกอยู่
แจกอยู่ไง
นะติดตามได้ใน Facebook ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
เอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับเสื้อสวยอย่างนี้อย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับตัวละ380 บาทครับกับงานม่วง
ม่วงเทพรัตน์
เฉลิมพระเกียรติให้กับพระเทพเนาะ
ใช่แล้วนะครับถูกต้องนะครับนะฮะเวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวัน
ม่วงเทพรัตน์ครับ จัน
จันทร์นะฮะวันนี้ผมก็ปีนักก่อนนวีโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวพ่อตัวแม่ตัวคักตัวแน่ตัวให้เขาแย่จนท้องไข่อึ้งลึงตัวให้อายคอยบัดลอยไปมีแหงพ่อปันฟ้าพาแลงยามหูข้าวสาวเขีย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 วเถอะน้อง เขียวเขียวเขียวกระดองไอ้บ่อยากพอคนคอเอียวเอียว